สวัสดีครับวันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบครับ
ใช่แล้วครับ ทาง thinkofliving.com ของเรานะครับ จะมีการจัดงาน Living Expo 2016 ขึ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่รวบรวมเอาโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้เลือกดูกันครับ
และภายในงานนะครับเรามีหนังสือเล่มใหม่จากทางทีมงาน ThinkofLiving ชื่อเล็กอยู่ได้มาแจกฟรีครับ
ใช่แล้วครับ แล้วมาเจอกันได้ในงาน Living Expo 2016 นะครับ 25-28 สิงหาคมนี้ที่ชั้น 1 สยามพารากอน แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ District เอกมัย-รามอินทราจาก AP นะครับผมซึ่งตั้งอยู่บนซอยรามอินทรา 40 นั่นเอง
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการแปลกที่เราสองคนอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ
ใช่แล้ว
ที่บอกว่าแปลกก็คือรูปแบบของการออกแบบบ้านเขาเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นบ้านพักอาศัยเพียวๆแต่มันสามารถทำได้ทั้งบ้านพักอาศัยโฮมออฟฟิศหรือเป็นออฟฟิศเต็มตัวก็ได้ซึ่งจุดเด่นมันคือการออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านครับเขาออกแบบมาเป็นไงเราสองคนพาไปดูครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือ District เอกมัย-รามอินทรา Home Office โครงการใหม่จาก AP นะครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บริเวณถนนนวลจันทร์ในย่านเลียบทางด่วนเอกมัย-รามอินทรานะครับ โดยตำแหน่งของที่ดินจะอยู่ในซอยย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือซอยรามอินทรา 40 ซึ่งซอยนี้จะเป็นซอยที่ทะลุไปออกถนนรามอินทราได้นะครับ ซึ่งถ้าเทียบจากระยะทางแล้วเนี่ยตัวโครงการจะอยู่ใกล้มาทางถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือถนนเลียบทางด่วนมากกว่า แต่ก็สามารถไปใช้ถนนรามอินทราได้เหมือนกันนะครับ การเดินทางไปยังโครงการเนี่ยจากถนนประดิษฐ์มนูธรรมฝั่งขาเข้านะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนวลจันทร์เข้ามาประมาณ 300 เมตรนะครับ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีนะฮะเข้าซอยรามอินทรา 40 ไปอีกประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอกับตัวโครงการอยู่ทางขวามือครับ รูปแบบของโครงการ District เอกมัย-รามอินทราจะจัดออกมาเป็นอาคารพาณิชย์สูง 3 ชั้นครึ่งแล้วก็ 4 ชั้นนะครับ อยู่ในเนื้อที่โครงการทั้งหมด 6 ไร่ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 36 ยูนิต ของจริงเขาจะทำออกมาเป็นแบบไหนวันนี้เราจะไปชมกันครับ
คุณผู้ชมก่อนจะพาเข้าไปดูข้างในให้ดูระบบ Security ของเขาก่อน
ครับ
คือ Security เนี่ยก็จะมีป้อมรปภ.อยู่ตรงนี้
อืม
ซึ่งป้อมรปภ.เนี่ยเขาก็จะดูแลคนเข้าออกที่ภายในโครงการ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีประตูรั้วเหล็ก คุณผู้ชมจะเห็นประตูรั้วเหล็กแบบนี้
อ่า ครับผม
จะไม่ได้เป็นไม้กระดกนะ เป็นประตูรั้วเหล็กปิดเลย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเข้ามาถ้าเราเป็นลูกบ้านเราจะมีบัตร Easy Pass
อืม
เวลาขับเข้ามาใกล้ๆประตูมันจะเปิดอัตโนมัติครับคุณผู้ชม
ใช่โดยที่ไม่ต้องเปิดกระจกลงมาแล้วเอามือมาแตะบัตรอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะฮะ
ใช่ Easy Pass ก็สะดวกหน่อยเหมือนเราไปขึ้นทางด่วนนั่นแหละ
อืม
ส่วนเวลา visitor เข้ามาเนี่ยก็ต้องแลกบัตรตามปกติ ซึ่งตรงด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมี CCTV ติดไว้ด้วยนะคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนรั้วรอบโครงการเนี่ยเขาจะมีรั้วขนาดสูงประมาณ 3 เมตร 5 เมตร 7 เมตร แล้วแต่ว่าโซนนั้นเนี่ยมันประกบใกล้อยู่กับอะไรครับคุณผู้ชม ถ้ารั้วสูงที่สุดของโครงการก็ระดับ 7 เมตรเลยนะครับ
ใช่
ส่วนภายในโครงการเนี่ยเขามี Facility นะคุณผู้ชมเป็นอาคารนี้อยู่ติดกับส่วนของรปภ.แล้วอยู่ทางด้านหน้าโครงการ
อืม
ซึ่งตัวอาคารนี้เป็นอาคาร 2 ชั้น ชั้นล่างเนี่ยทำเป็นส่วนของล็อบบี้นั่งเล่นนะครับ เวลามีแขกไปใครมาบางทีเราอยากจะให้พบเจอกันที่ข้างหน้า
อืม
ไม่ได้อยากจะให้เข้าไปข้างในบ้านก็มาเจอกันตรงนี้ได้
อืม ส่วนชั้นบนนะครับคุณผู้ชมเขาจะทำเป็นฟิตเนสแล้วก็จะมีออฟฟิศของนิติบุคคลอยู่ข้างบน
ใช่ มีห้อง
นะฮะ
น้ำอะไรเสร็จสรรพ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเขาแยกออกมาไว้ด้านหน้าเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าด้านในเนี่ยของโครงการเนี่ยมันอาจจะทำเป็นออฟฟิศเป็นโฮมออฟฟิศ
อืม
ดังนั้นเนี่ยน่าจะมีคนติดต่อคนอะไรค่อนข้างที่เยอะ
ใช่ อืม
มันไม่สะดวกที่จะให้เขาเข้าไปด้านใน เขาก็เลยเอานิติบุคคลกับการติดต่ออะไรต่างๆไว้ด้านหน้าหมดเลยนะครับ
อืม ใช่แล้ว
ส่วนถนนของโครงการคุณผู้ชมเป็นถนน ที่เขาทำไว้กว้างพอสมควรนะครับ ก็คือกว้างประมาณ 9 เมตร
ครับ
เวลามีใครมาจอดรถหน้าบ้านอะไรต่างๆเนี่ยรถก็ยังสามารถที่จะผ่านไปมาได้
อืม
และจะมีพื้นที่จอดรถด้านในบางส่วนที่เขากันไว้สำหรับพวก
ใช่
visitor หรือแขกไปใครมาจอดรถเพิ่มได้ด้วย
เพราะว่าที่นี่พอทำเป็นลักษณะเป็นออฟฟิศเนี่ยมันก็น่าจะมีแขกที่เข้ามาในโครงการที่เป็นคนนอกพอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ครับคุณผู้ชม
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับผมซึ่งบ้านแบบที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่นะฮะซึ่งแบบนี้เนี่ยจะเป็นมีพื้นที่ดินประมาณหลังหนึ่งประมาณ44ตารางวานะครับตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านสูง4ชั้นแบบนี้นะฮะพื้นที่ใช้สอย360ตารางเมตรฟังก์ชันเขาจัดออกมาเป็น2ห้องนอน5ห้องน้ำ6ที่จอดรถคือตัวบ้านเนี่ย1ล็อกเนี่ยมันจะมีแค่2ยูนิตติดกันดังนั้นมันจะได้เป็นแปลงมุมทั้งหมดนะฮะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญตรงที่ว่ารูปแบบนี้มันสะท้อนมาให้เห็นถึงเรื่องของหน้าตาของตัวอาคารด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวหน้าตาของตัวอาคารเนี่ยเขาจะทำเป็นกระจกค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ อืม ครับ
ชั้น2ก็จะเป็นเน้นเป็นกระจกเปิดโล่งค่อนข้างที่เยอะแต่ในส่วนที่เป็นชั้นบนขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มมีส่วนที่เป็นส่วนบังละส่วนปราสาทส่วนอะไรบังสายตาเพราะว่ารูปแบบที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาเน้นให้ข้างล่างเนี่ยสามารถใช้พื้นที่เปิดโล่งได้
อ่า อืม บังสายตา ครับ
เวลามีแขกไปใครมาก็เห็นด้านในได้สะดวก
อืม
มีทำเป็นโชว์รูมอยู่ด้านบนได้
อืม
มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ private zone อยู่ด้านชั้น 3 ชั้น 4 ได้
อืม
ซึ่งมันเป็นการ mix use กันระหว่างพื้นที่พักอาศัยกับส่วนที่เป็น
ออฟฟิศ
ออฟฟิศ commercial ที่เราใช้งานกันใช่
หน้าร้านหน้าร้าน
ส่วนที่เป็นสาระสำคัญมากที่คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่าจอดรถเนี่ย
มันจอดกันยังไง
มันจอดกันยังไง จริงๆอ่ะมันจอดรถด้านหน้าเนี่ยจอดได้ประมาณ
อืม
4 คันนะ
ครับหน้ากว้าง8
แล้วก็
เมตรคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็สามารถแทรกเข้าไปทางด้านข้างได้อีกประมาณ 2 คัน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับวิธีการจัดพื้นที่จอดรถของเรา
ใช่
ว่าเราจะจัดพื้นที่จอดรถให้เข้าออกอะไรยังไงซึ่ง
ขึ้นอยู่กับขนาดรถของเราด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงทุนทำพื้นที่จอดรถยังไงบางคนอาจจะใส่ mechanical parking ลงไปเพิ่ม
อ่า
ซึ่งตัวพื้นที่มันสามารถที่จะจัดได้เราก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่จอดรถเข้าไปได้อีก
ครับ
อย่างไรก็ดีถ้าที่จอดรถไม่พอก็จอดในโครงการเพิ่มได้ด้วยนะครับ
อืม
ส่วนตัวโครงการเนี่ยคุณผู้ชมด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า เขาก็จะทำเป็นพื้น ที่เป็นพื้นที่กว้างเป็นกระจกยาวตลอดแนวแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเป็น
ครับ อืม
step สำหรับให้เปลี่ยนรองเท้าอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ
ใช่
ส่วนพื้นที่ข้างในเดี๋ยวเราสองคนพาเข้าไปดูครับ
ไป
เข้าด้านนู้นดิ
เปลี่ยนรองเท้าก่อนสิพี่
คุณผู้ชมครับภายในเนี่ยก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยผมขอถอนแผ่นก่อน ผมขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการออกแบบบ้านแบบนี้เนี่ยซึ่งใช้งานได้หลากหลายเนี่ยเขาจะขายกันแบบบ้านเปล่าหรือ
มองไม่เห็น ครับ อืม อืม
bare shell
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ซื้อของไปลักษณะแบบนี้เขาจะไปตกแต่งเอง
ใช่ bare shell คือไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม
ใช่อย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมฟังพื้นของที่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ไม่ใช่พื้นกระเบื้องเป็นพื้นพวกอีพ็อกซี่ทำเป็นพื้นอะไรก็ได้แล้วแต่เราอาจจะบางคนอาจจะปูไม้บางคนปูกระเบื้องบางคนปูหิน
อืม อืม อ่า อืม ครับ อืม
ซึ่งอันนี้แทนที่โครงการเขาจะให้เป็นกระเบื้องมาแล้วเราไปรื้อออกเนี่ยพวกนี้เขาให้เป็น
อืม
bare shell เราสามารถทำได้เต็มที่
คือทำได้เลยไม่ต้องรอรื้อด้วยนะฮะ
ใช่ ในขณะเดียวกันอุปกรณ์ที่เป็น fitting มาตรฐานที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ควรจะให้มาเขาจะให้ของที่ค่อนข้างดีเลยนะอย่างเช่นชุดประตูบานเลื่อนที่เป็นประตูกระจกนี่จะเป็นของทอสเฮม
อืม อืม อ่า ก็จะเป็นอลูมิเนียมอย่างนี้นะฮะ
ใช่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่ามันหน้าตาดีนะแต่เวลา
ชุด fitting มันจะ
ชุด fitting มันจะเนี้ยบมากเวลาปิดเวลาอะไรมันจะเก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะดี
แล้วมันก็จะแบบว่าไม่มีแบบเปิดยากๆปิดยากๆมันจะเนียนมือกว่า
ใช่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดได้หลายด้านคืออันนี้มันแล้วแต่เราเวลาลูกค้าเข้าหรือเราจะบังคับให้คนเข้าออกในมุมไหนก็ทำได้แบบนั้นเลย
ครับ อ่า ครับ
ส่วนการตกแต่งของที่นี่เขามีไอเดียให้ดูนะคือจริงๆเขาขายบ้านเปล่าเราไปตกแต่งตามสไตล์ของเราแต่เนี่ยเขามีการจำลองว่าคนพักอาศัยของที่เนี่ยเป็นเหมือนกับ
อืม อ่า อืม ดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์เป็น studio designer ที่ออกแบบเสื้อผ้าอะไรต่างๆมีออฟฟิศอยู่ด้านบนแล้วตัวเองก็พักอาศัยอยู่ด้านบนด้วย
อ่าครับ พอเขาทำชุดประตูด้านหน้าแล้วก็ช่องแสงข้างหน้าเป็นกระจกหมดเลยเนี่ยพอเขาก็เลยจัดพื้นที่ที่อยู่บริเวณชั้นล่างตรงนี้เป็นเหมือน display นะครับ
แล้วก็เป็น reception ในตัว
ก็จะมีแบบว่าหุ่นโชว์สินค้าอะไรกันไปนะครับ
ใช่อย่างพื้นที่ตรงนี้ก็ออกแบบมาแปลก
อืม ครับ
เป็นพื้นที่ที่เขาออกแบบมาไว้ display ของ display สินค้าอะไรอย่างเงี้ยดีไซเนอร์เขาก็จะนั่งอยู่บนจุดสูงสุดแบบนี้
อื ม ลูกค้าก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ป่ะ
คุณผู้ชมวันนี้แล้วแต่เราจะออกแบบยังไงก็ได้แต่สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูก็คือนี่มันไม่มี
ครับ
limit เลยนี่เขาก็ทำเป็น
ครับ
step กระโดดไปกระโดดมาจัดวางของเป็น step ได้เพราะว่าหน้ากว้างมันกว้างมากคุณผู้ชมกว้างระดับ8เมตรเท่ากันดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่สำคัญซึ่งจริงๆเราอาจจะทำเป็นที่นั่งรับแขกก็ได้ถ้าเราทำที่พักอาศัย
ครับ ใช่ เราจะใส่โซฟาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเตรียมไว้เผื่อสำหรับ
ใช่
reception ด้วยนะฮะ
อืม
reception เขาก็จะมีโต๊ะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีเก้าอี้มีชุดสำหรับคอยต้อนรับนะฮะไอเดียเนี่ยเขาทำให้ไอ้โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะที่ข้างล่างมันจะโปร่งๆหน่อยนะคุณผู้ชมเวลาเรามองเข้ามามันจะไม่รู้สึกเหมือนมันทึบเห็นก้อนอะไรสักอย่างนะฮะ
อืม อืม ใช่เหรอไม่ใช่มันทำมาเพื่อแบบเวลาเราเข้าไปทำงานเราก็จะได้แบบมุดเข้ามานั่งทำงานได้ง่ายๆ
อ๋อไม่ใช่แบบพี่
อะไรแบบนี้เหรอ
<laughs> ใครเขาเข้าทางนั้นครับเขาก็เข้าเดินปกติ
อ้าวจะได้ไม่ต้องแบบเดินอ้อมไปอ้อมมาไงคุณผู้ชมแล้วก็มันจะมีส่วนอื่นๆที่เขาทำให้เป็นมาตรฐานก็คือส่วนของห้องน้ำซึ่งคุณผู้ชมจะไม่รู้เลยว่าห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมจริงๆห้องน้ำอยู่นี่คุณผู้ชม
นะฮะ ครับ
อันนี้คือเขาบิ้วไว้ซ่อนไว้เพราะว่าที่นี่มันเป็นพื้นที่โชว์ของ
ซ่อนไว้ในผนัง ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าให้เห็นห้องน้ำมันคงดูไม่งาม
ครับ
อันนี้แต่จริงๆประตูเขาไม่ได้ให้แบบนี้นะคือเราต้องออกแบบเองนะครับซึ่งด้านในก็จะมีห้องน้ำแบบที่ไม่ได้ทำไว้อาบน้ำได้อะจะเป็นส่วนของ powder room เองก็มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีอะไรเท่านั้นเองนะครับสำหรับรับแขกแขกไปใครมาก็มาเข้าห้องน้ำด้านนี้ได้นะครับส่วนพื้นที่ถัดมาเป็นพื้นที่ใช้งานละนะครับก็คือด้านนี้ก็จะเป็นประตูเปิดออกไปหลังบ้านซึ่งหลังบ้านเราจะทำเป็นส่วนของพื้นที่ซักล้างก็ได้พื้นที่นั่งเล่นพื้นที่แบบให้พนักงานมานั่งทอดอารมณ์สูบบุหรี่อะไรก็ว่ากันไปก็ได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็น
ใช่
pantry ละซึ่ง pantry เนี่ยพื้นที่มันใหญ่พอควรนะคุณผู้ชมมันก้ำกึ่งกันเราจะทำเป็น pantry สำหรับให้พนักงานเขาทำน้ำทำอะไรต่างๆไปเสิร์ฟแขกก็ได้หรือถ้าเราทำตรงนี้เป็นบ้านสำหรับอยู่อาศัยตรงนี้มันก็จะเป็นครัวได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ส่วนที่เขาจัดให้ดูเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น pantry อยู่ติดกับกระจกหน้าต่าง ที่นำแสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เลยตรงนี้มันจะได้สว่างนะครับแล้วถูกสุขอนามัยคือเราเปิดระบายอากาศได้ในขณะที่ตรงนี้เป็นพื้นที่วางตู้เย็นนะครับแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นที่นั่งกินมาม่ากินกาแฟเล็กๆน้อยๆที่ให้พนักงานหรือให้คนในบ้านเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ครับ
ส่วนพื้นที่ถัดมานะฮะคุณผู้ชมจะเป็นส่วนของทางเดินขึ้นชั้น2แล้วตรงนี้เขาก็จะทำเป็นบันไดอยู่ใต้บันไดจะมีพื้นที่สำหรับเป็นห้องเก็บของอยู่นิดนึงนะครับตัวบันไดเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเป็นบันไดไม้ยางนะฮะแล้วก็ราวจับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผมคือเขาจะทำบันไดมาใหญ่กว้างนิดนึงสำหรับให้ต้อนรับไงเพราะว่าส่วนของชั้น1ชั้น2เนี่ยแขกอาจจะเดินขึ้นไป
อืม อืม ใช่บางทีเรานัดลูกค้ามาประชุมหรือนัด
ชมข้างบนได้
partner มาคุยงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยตัวบันไดเนี่ยมันคงดูโอ่โถงไง
เดินสะดวก
มันจะเป็นบันไดเล็กๆเหมือนบันไดบ้านไม่ได้ดังนั้นตรงนี้จะเป็นรูปแบบการออกแบบที่สำคัญที่โครงการเขาเข้าใจ
ครับ
ว่าคนที่จะใช้บ้านพื้นที่ลักษณะเป็นโฮมออฟฟิศแบบนี้เขาต้องการบันไดที่มันดูโอ่โถง พื้นที่ช่องบันไดเนี่ยเขาไม่ได้กักเลยนะ คือเขาใส่บันไดมาขนาดใหญ่มีพื้นที่ค่อนข้างโอเคเลย เพื่อให้คนสามารถเดินขึ้นไปอย่างอลังสบายๆ
ส่วนวัสดุอะไรพวกนี้เราไปเปลี่ยนเองได้หมดเลยนะฮะ
ใช่นะครับ แต่บันไดเนี่ยคุณผู้ชมพอขึ้นไปส่วนที่เป็น private zone ด้านบน
ครับ
มันจะเล็กลงเพื่อให้มันเปิดพื้นที่ให้มีช่องแสงจากข้างบนส่องลงมาที่บันไดด้านล่างได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูชั้น2กันครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับของแปลกอย่างหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูก็คือ
ครับ
ที่นี่อ่ะทุกชั้นเนี่ยเขาจะมีบันไดหนีไฟประตูหนีไฟไว้ให้
อ่า มีให้ตามกฎหมายเลยนะครับผม
ครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันสำคัญยังไงถ้าเป็นบ้านปกติของเราเราไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะว่าเราอยู่กัน 3-4 คนเองแต่ที่นี่บางทีบางช่วงอาจจะมีคนทำงานอยู่ที่นี่หลายคนเป็น10
อืม เกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องมีแบบว่าระบบรักษาความปลอดภัยนิดนึง
ใช่ที่ให้เราสามารถที่จะวิ่งออกไปข้างนอกได้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินแต่ไม่ต้องกังวลเรื่อง
อืม
security อะไรมากเพราะว่าไอเนี้ยบันไดมันทิ่มลงไปที่หลังบ้านเราเองซึ่งอยู่ในรั้วบ้านเรา
อืม ซึ่งมันจะดีกว่าพวกบันไดที่ชอบติดอยู่ตามด้านข้างของบ้านตามตึกแถว
ใช่พวก ตึกแถวอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยปลอดภัยดูเหมือนจะมีคนปีนเข้ามาได้ส่วนชุดบันไดหนีไฟอ่ะคุณผู้ชมมันเปิดจากด้านในออกไปด้านนอกได้เท่านั้นมันไม่สามารถที่จะเปิดด้านนอกเข้ามาด้านในได้นี่ซึ่งนี้เราสามารถเซตได้นะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนเวลาเดินขึ้นมาเราเจอห้องน้ำก่อนห้องน้ำเนี่ยเป็น
อืม
powder room นะ
ครับ
เป็นห้องน้ำแบบที่มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์สำหรับให้เข้ามาใช้ห้องน้ำเท่านั้นเองอาบน้ำไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ส่วนพื้นที่ภายในชั้น2เนี่ยเขาจัดออกมาเนี่ยออกมาเป็นพื้นที่ที่ เป็น display area แล้วกันคุณผู้ชม
เป็น อ่า ลักษณะคือเขาเรียกชั้นนี้ว่าโชว์รูมนะครับคุณผู้ชมอืม
ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าวางตัวอย่างสินค้าเอาไว้ที่เขาจัดไว้ให้เราดูนะมีพื้นที่นั่งรับแขกนั่งคุยงานจิบชงจิบชากัน
ครับ อืม อ่า แบบมี armchair
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าตัวอย่างที่จะมาให้ลองพี่ว่าอันนี้เหมาะกับบูมนะบูมเอากลับบ้าน
ครับ ไม่ดีครับพี่ผมว่ามันซีทรูไปนิดนึงนะฮะ
ไปลองใส่ดู ส่วนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่เขาทำแบบนี้เพราะว่า เขาอยากจะให้ตรงนี้สามารถ display สินค้าได้แล้วก็โชว์ความเป็นตัวตนของตัวออฟฟิศที่เราทำงานได้ดังนั้นพื้นที่ด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยเขาก็เลยใส่เป็นกระจกมาเต็มที่เลยเต็มเหนียวเลยซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะกับการที่เป็นโชว์รูมเป็นออฟฟิศมากเวลาแขกไปใครมาแต่ไกลเขาจะเห็นพื้นที่ด้านบนดังนั้นเราสามารถเอาสินค้ามา display เอารถมาจอดเอามอเตอร์ไซค์มาจอดก็ได้ถ้าเป็นเราขายมอเตอร์ไซค์นะแต่สำหรับการอยู่อาศัยเป็นบ้านจริงๆอ่ะตรงนี้อาจจะต้องมา
อ่า
apply ปรับปรุงนิดนึงอาจจะต้องทำฉากกั้นทำอะไรพวกนี้เพื่อสร้าง privacy ให้มันมากกว่านี้ครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่ถัดมานะครับคุณผู้ชมเขาจะใส่เป็นโต๊ะสำหรับนั่งประชุมเอาไว้ตรงนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สำหรับเอาไว้นั่งจริงจังมากขึ้นและอาจจะเป็นแบบว่าลูกค้ากับดีไซเนอร์มานั่งคุยกัน
นั่งเลือกแบบถก
ใช้ผ้าแบบไหน
อะไรกันใช้ยังไง
วัดกันไปหรือว่าไม่ใช่ดีกีตาร์นี่เอาไว้ชอล์กเอาไว้ขีด
อันนี้เอาไว้ดีดกีตาร์ เอาใช้ดินสอขีดไม่ได้เหรอ
เขาใช้อันนี้การขีดบนผ้า
อ๋อนี่รู้ดีรู้เยอะนะเนี่ย
รู้ดีรู้ดีแล้วส่วนพื้นที่ด้านหลังเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบว่าโชว์สินค้าเพิ่มกันไปอันนี้อาจจะเป็นเสื้อของลูกค้าที่รอเอามาลองเอามาเปลี่ยนกันดูวัดใส่ได้ไหมซึ่งเขาก็จะใส่ห้องลองไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บพวกแคตตาล็อกตัวอย่างผ้าตัวอย่างได้อะไรกันไป
ดูมีความรู้เรื่องแฟชั่นนะ
แน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับ <laughs> ลักษณะของการออกแบบพื้นที่ชั้น2เนี่ยมันน่าสนใจและน่าเรียนรู้นะ
ครับ
คือพื้นที่ที่เขาออกแบบมาชั้นล่างรับแขกไม่ต้องอยู่นานแค่มาติดต่อว่าใครมาเจออะไรทำอะไรแบบไหน
กินน้ำอะไรแป๊บเดียวนะฮะ
ใช่ดังนั้นพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยไม่ได้เน้นใช้พื้นที่เลยปล่อยเป็นพื้นที่ค่อนข้างโล่งด้วยซ้ำไป
ครับ
ส่วนพื้นที่ชั้น2เป็นพื้นที่จริงจังอะซีเรียสพาลูกค้าเดินขึ้นมาพา partner ขึ้นมาแล้วก็มานั่งคุยงานกันทำนู่นทำนี่กันหรือแม้แต่
ครับ
meeting อะไรกันก็ได้ซึ่งอันนี้เป็นแค่ไอเดียของการออกแบบของพวกบริษัทที่ทำพวกเกี่ยวกับการดีไซน์นะถ้าเป็นบริษัทอื่นตรงนี้อาจจะเป็น meeting room ก็ได้
ใช่แต่ว่าอย่างไรก็ดีตรงเนี้ยเขาใช้คำว่าโชว์รูมคือหมายความว่ายังใช้เป็นส่วนที่รับลูกค้าอยู่แต่ส่วนที่ทำงานแบบจริงๆจังๆทำกันเองโดยที่ไม่ต้องรับลูกค้าเนี่ยอยู่ข้างบนคุณผู้ชม
เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาออกแบบยังไงครับ คุณผู้ชมพื้นที่ชั้น3เนี่ยทำเป็นออฟฟิศเต็มตัวมีแต่พนักงานมีแต่คนของเราเท่านั้นที่ทำงาน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลย ลดขนาดของบันไดให้มันเล็กลงเป็นบันไดขนาดมาตรฐานเพื่อที่จะเปิดช่องแสงตรงกลางให้มันมีแสงธรรมชาติไหลลงไปถึงส่วนโถงด้านล่างเลยคุณผู้ชม
ช่องบันไดจะใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช่ส่วนวิธีการกั้นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่โถงใหญ่เขาก็เลยกั้นพื้นที่ตรงนี้ด้วยผนังเพื่อที่จะทำพื้นที่หลังผนังเนี่ยให้เป็นส่วนของ pantry เล็กๆเราสามารถล้างจานหม้อชามไหอะไรพวกนี้ถ้วยมาม่าอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็วางตู้เย็นเล็กๆได้เราสามารถแช่เบียร์แช่เครื่องดื่มอะไรแล้ว
ครับ กินเบียร์ในที่ทำงานไม่ดีนะครับ
ก็กินหลังเวลาทำงานจริงๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเขาเนี่ยสามารถอาบน้ำได้ในส่วนของห้องน้ำนี้กั้นเป็นพื้นที่อาบน้ำได้ซึ่งสำคัญนะเพราะบางครั้งเวลาเราทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเราก็อยากจะอาบน้ำบ้างใช่ไหมคุณผู้ชม
อ๋อครับ ครับ อาบในออฟฟิศเหรอครับพี่โอ
เอาอาบในออฟฟิศดีๆไม่เปลืองน้ำที่บ้านส่วนพื้นที่ด้านในเนี่ยคุณผู้ชมก็เปิดเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็ทำเป็นพื้นที่นั่งทำงานจริงจังเลย
ครับ
ด้านนี้ก็จะทำเป็นโต๊ะยาวนั่งทำงานรวมกันได้
ครับ
4-5 คนจัดเป็นพื้นที่แยกต่างหากสำหรับระดับ supervisor นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว library เล็กๆให้เป็นทำ research ค้นคว้าอะไรพวกนี้หนังสือวางรวมกันได้
ฝั่งนี้จะเป็นแบบว่านั่งทำงานแบบว่า เป็นแต่ละบุคคลไปฝั่งนี้เป็นงานกลุ่มนะฮะ
งานกลุ่มรวมทีมมานั่ง discuss กันทำนู่นทำนี่อะไรพวกนี้
ใช่เราสามารถกั้นพื้นที่ฝั่งนี้เป็นห้องประชุมก็ได้คุณผู้ชมนะฮะ
ใช่อันนี้แล้วแต่เราเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นออฟฟิศของดีไซเนอร์เขาก็จัดแบบนี้แหละแต่อย่างไรก็ดีชั้นเนี่ยมันมีของที่เขาทำมาให้ค่อนข้างที่จะโอเคนะก็คือเขาทำส่วนของระเบียงภายนอกที่เปิดออกมาสามารถที่จะมาใช้งานได้
ครับ ครับ ครับ
คือระเบียงตรงนี้มันจำเป็นนะสำหรับคนทำงานเราอาจจะปลูกไม้ดอกไม้ใบอะไรพวกนี้ให้คนมานั่งเล่นคุยโทรศัพท์มีพื้นที่ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆหรือสูบบุหรี่อะไรพวกนี้ของเขาก็ได้สามารถทำได้ที่พื้นที่ตรงนี้ครับ
อืม อืม อืมใช่ ครับ
บ้านตัวอย่างของที่นี่เขาจัดมาเป็นโฮมออฟฟิศนะเมื่อกี้ 3ชั้นแรกเป็นส่วนของออฟฟิศดังนั้นชั้น4ก็ทำเป็นส่วนของ
ครับ
home ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
อืม ครับ
รูปแบบการจัดของเขาอ่ะขึ้นมาเจอส่วนที่เป็นทั้งชั้นเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่อาศัยหมดเลย
ให้มัน complete จบในชั้นเดียว
ซึ่งเขาจัดมาแบบนี้คือเดินขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอส่วนของ
อืม
living area
อ่า
ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีไม่ใช่ส่วนรับแขกนะแบบเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีของเราเอง
อ่า เป็นสำหรับเรียกว่าเป็น Family Area แหละนะฮะคุณผู้ชม
ใช่แต่บางทีเราแบบอยากจะเรียกพนักงานมาอบรมเราก็ทำได้นะมานั่งอบรมตรงนี้
อืม อบรมกันตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่สมชายวันนี้นายทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยจะดีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันไปอะไรไป
อ๋อ โอเค อ๋อ
มันดูเป็น private ดี
ครับ
ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เขาจะทำเป็นส่วนครัวซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นพื้นที่เปล่าเราต้องมาจัดเอง
ครับ
รูปแบบการจัดของเขาวางเป็นเคาน์เตอร์นั่งกินข้าวง่ายๆ
อืม
ในความเป็นจริงจะใส่เป็นโต๊ะกินข้าวใหญ่กว่านี้ก็ทำได้อีกแล้วก็ตรงนี้จะบิ้วเป็น pantry มีตู้เย็นอยู่ด้านในมีเตาไฟฟ้ามีเครื่องดูดควันเสร็จสรรพแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้เป็นครัวแบบที่มาทำอาหารจริงจังหรอกคุณผู้ชมเป็นแค่พื้นที่เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ที่เนี่ยมันมีทีเด็ดอย่างนึงที่น่าสนใจคือเขามีบันไดหนีไฟไว้ที่ชั้น4ด้วยดังนั้นเนี่ย
อืม
ในยามฉุกเฉินที่เราอยากจะออกจากบ้านตอนดึกๆตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถที่
หนีไปเที่ยวกลางคืนนั่นเอง
เราจะออกไปทำธุระบูมเราสามารถเปิดออกไปจากตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเดินผ่านออฟฟิศอะไรเยอะแยะมากมายเข้าออกตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ครับ แต่ขากลับนี่รอเตรียมถือไม้เรียวรอเลยนะฮะ
ใช่เพราะว่าตรงที่มันเข้าไม่ได้คุณผู้ชมมันออกได้อย่างเดียวพื้นที่ด้านในเนี่ยก็จะจัดเป็น2ห้องนอน2 ห้องน้ำโดยที่มีห้องนอนเล็กอยู่ทางด้านนี้
เออ ครับ อ่า
ตัวห้องนอนเล็กก็ขนาดมาตรฐานนะคุณผู้ชมไม่ได้เล็กอะไรมากมายหรอกเขาใส่เตียง3ฟุตครึ่งไม้ก็จริงแต่เราจะใส่เตียง5ฟุตเตียง6ฟุตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะจัดเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำที่อาบน้ำได้คุณผู้ชมเอาไว้ใช้สำหรับส่วน
อืม ครับ
living area กับส่วนที่เป็นส่วนห้องนอนเล็กมาใช้ห้องน้ำนี้
แล้วส่วนของ Master Bedroom จะอยู่ด้านในสุดนะฮะคุณผู้ชมเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าเขาจะมีการในบ้านตัวอย่างเขาจะมีการกั้น partition ตรงนี้ไว้ให้ดูนะครับเพื่อกั้นส่วนของห้องนอนกับส่วนของห้องน้ำแยกกัน
ครับส่วนของห้องน้ำเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ใช้ Utilize พื้นที่ของผนังตรงนี้เป็นส่วนของพื้นที่นั่งแต่งหน้าอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ด้านในเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะทำเป็นส่วน walk in closet ตรงนี้ทำเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ตัวห้องน้ำตรงนี้เขาก็จะใส่พวกสุขภัณฑ์อะไรทุกอย่างมาให้แบบนี้เลยนะครับ มีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์พื้นที่อาบน้ำซึ่งพื้นที่อาบน้ำมันมากหน่อยอาบได้2คนสบายๆครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่ห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะวางเตียงขนาด 5 ฟุตเอาไว้ให้ดูแบบนี้นะฮะยังมีพื้นที่สำหรับด้านข้างเหลือใส่พวกโต๊ะหัวเตียงข้างๆได้อีกนิดหน่อยนะครับส่วนพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผนัง partition ที่เขากั้นไว้ให้เองนะครับเราจะขยับระยะอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะแต่นี่เขาทำให้ดูตรงนี้ก็สามารถวางพวกติดทีวีแขวนผนังแบบนี้ได้มีชั้นวางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับส่วนข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ ระเบียงแล้วนะฮะมีประตูกระจกสามารถเปิดออกไปตรงส่วนของระเบียงได้ซึ่งก็ไม่ใช่ระเบียงใหญ่อะไรมากมายหรอกคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะดังนั้นก็จะสามารถปลูกต้นไม้อะไรเล็กๆน้อยๆได้ครับ
คุณผู้ชมเตียงที่นี่เขาจะตกแต่งมาขนค่อนข้างที่เยอะหน่อยนะขนเป็ดขนไก่ขนนกยุงนกกระจอกเทศเยอะไปหมด
ครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้แล้วแต่เราเลยนะคือบ้านเนี่ยเขาตกแต่งมาแบบจัดเต็มจัดหนักให้เราเห็นว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนจัดวางยังไง
ครับ ครับ
แต่ในความเป็นจริงอ่ะบ้านก็ขายแบบ bare shell standard ซึ่งเราสองคนจะพาไปดูบ้านของจริงว่าเวลาเราซื้อบ้าน standard เนี่ยมันได้อะไรแบบไหนบ้างครับ
ไปกันเลยครับ
เฮ้ยเอาไปคืนเขาดิขนเนี่ย
อันนี้ผมเอาไปคืนอยู่
คุณผู้ชมครับบ้านเปล่าที่เขาขายเป็นแบบ bare shell แต่ก็ไม่ใช่ bare shell แบบไม่ให้อะไรเลยนะคือเขาก็จะให้แบบเนี่ยชุดประตู
ครับ
วงกบอะไรต่างๆของทอสเทมนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยพื้นจะไม่ได้ให้นะครับจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กธรรมดานะครับส่วนตัวด้านบนน่ะจะมีงานระบบเดินไปให้หมดแล้วทั้งไฟทั้งแอร์อะไรต่างๆแต่สิ่งที่เราต้องไปใส่เองคือฝ้าเพราะแต่ละคนเลือกฝ้าเลือกอะไรไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่บางคนดันระยะฝ้าไม่เท่ากันด้วยนะฮะ
ใช่แนวมันแล้วแต่แนวทางการตกแต่งส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะให้เป็นห้องน้ำเปล่าๆปูกระเบื้องให้แต่เขาไม่ได้ใส่โถสุขภัณฑ์ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยเพราะว่าสไตล์การตกแต่งหรือการเลือกใช้วัสดุของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
บางคนก็ไปเลือกอีกนะฮะ
ใช่แล้วก็ตัวพื้นอย่างบันไดเนี่ยบันไดนี่ก็จะเป็นบันไดเปลือยๆพื้นเปลือยๆแบบนี้ไว้ให้นะครับเพราะบางคนชอบบันไดไม้บางคนชอบบันไดหินอันนี้ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ แล้วแต่เลยนะฮะ
ใช่เดี๋ยวไปดูชั้น2ชั้น3กันบ้างคุณผู้ชม
เดินขึ้นบันไดมาเนี่ยคุณผู้ชมมาถึงชั้น2แล้วนะฮะชั้น2นี่เดินมาปุ๊บก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนเลยซึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่สุขภัณฑ์อะไรต่างๆมาให้เราก็ไปเลือกเอาเองนะครับแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยชั้น2กับชั้น3นี่มันจะเหมือนกันคุณผู้ชมคือเขาจะให้มาเป็นห้องสี่เหลี่ยมโล่งๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีผนังกระจกด้านหน้าแค่นี้เองเราก็
ใช่แล้วก็จะมีงานระบบอะไรให้นิดหน่อย
ใช่เราก็ไปกั้นผนังทำอะไรของเราเองตามใจชอบเลยนะครับ
ส่วนพื้นที่ชั้น4เนี่ยจะแตกต่างจากพื้นที่ชั้น2ชั้น3ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อกี้นะคือพื้นที่ชั้น4อ่ะมันจะเป็นห้องเปล่าก็จริงแต่มันจะมีฝ้าแล้วก็จะมีพื้นที่เป็นพื้นลามิเนตไว้ให้
ครับ อืม ครับ อืม
พื้นที่เขาจะให้มาพื้นที่โล่งๆแบบนี้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนครัวนั่นแหละซึ่งก็จะมีบันไดหนีไฟไว้ให้แบบนี้คุณผู้ชม
ครัวก็จะอยู่ตรงนี้แล้วพื้นที่นั่งเล่นอะไรเราไปกั้นเอาเอง
ไปกั้นเอาเองนะครับส่วนห้องต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีประตูกั้นห้องมีอะไรพวกนี้ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ห้องน้ำจะใส่โถสุขภัณฑ์ใส่อะไรต่างๆไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
นะครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็น บ้านของจริงและบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ชมบ้านตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
ก่อนอื่นต้องอธิบายเรื่องทำเลให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะทำเลนี้เวลาบอกว่าอยู่รามอินทรา
อืม
40 หลายคนจะงงแต่จริงๆแล้วตัวทำเลเนี่ยมันเชื่อมโยงกับซอยนวลจันทร์ซึ่งวิ่งออกเลียบทางด่วนได้
อืมใช่
แล้วก็ตัวทำเลลักษณะแบบนี้มันเป็นทำเลที่เดินทางเข้าเมืองสะดวกมากมีใกล้ทางด่วนหลายจุดแต่มันเป็นทำเลที่เหมาะกับคนใช้รถนะ
อืม อืม
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับแถวๆนี้เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีพวกโฮมออฟฟิศมีอาคารสำนักงานหรือมีพื้นที่ commercial area มาเปิดหลายจุด
ครับ
นะครับหลังจากที่ว่าเริ่มบูมขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า
รูปแบบของโครงการเขาเป็นโครงการไม่ใหญ่มากมีไม่กี่ยูนิตเองแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องพื้นที่ส่วนกลางแต่มาทุ่มเทการออกแบบกับพื้นที่ต่างๆไว้ที่ตัวบ้านเป็นหลัก
อืม ครับ อืม
ซึ่งรูปแบบของบ้านที่เขาทำมาคุณผู้ชมมันไม่ได้ออกแบบมาเป็นบ้านพักอาศัยเพียวๆนะ
อืม
มันเป็นบ้านที่ออกแบบมาก้ำกึ่งกันระหว่างบ้านพักอาศัยหรือโฮมออฟฟิศ
อืม
หรือจะทำเป็นออฟฟิศเพียวๆก็ยังทำได้
ครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยมันจะแตกต่างจากบ้านที่เราคุ้นเคยหรืออาคารพาณิชย์ที่เราคุ้นเคยกัน
อืม อืม
มันจะมี พื้นที่หลายๆอย่างที่แปลกแตกต่างออกไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมควรจะแวะมาดูว่าพื้นที่แบบไหนแบบที่เขาออกแบบมันเหมาะกับเราไหม
อืม อืม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมหลายคนที่ยังสงสัยหรือยังงงๆอยู่นะฮะว่าเอ๊ะแล้วใครกันแน่ที่เหมาะกับการมาอยู่ลักษณะที่เป็นโฮมออฟฟิศแบบนี้
ครับ
คือด้วยทำเลกับเรื่องของการออกแบบมันเหมาะกับคนที่เรียกว่าเป็นคนทำงาน SME เป็น SME ขนาดไม่ได้ใหญ่มากมีคนทำงานไม่ได้เยอะมากหรือเป็นงานแบบแนวครีเอทีฟที่ไม่ได้ว่าเจอลูกค้าเยอะนัก
อ่าใช่ ที่กำลังอยากจะได้ทั้งพื้นที่ออฟฟิศและหรือบ้าน
ใช่แต่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ display หรือไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศแบบหรูหราอลังการอยู่ในอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ในเมืองอะไรพวกนั้น
อ่าใช่
แต่มันก็แลกมาแหละคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นทำเลซึ่งอยู่นอกเมืองออกมาหน่อย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ให้คุณผู้ชมแวะมาดูเองครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ District เอกมัย-รามอินทราจาก AP นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็สามารถติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมและโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บูมเลือกสักชุดกลับบ้าน
นี่มันดูไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เราจะทำงานเลยนะ
แต่พี่ชอบนะพี่ชอบ